สวัสดีครับพบกับผมซีโร่นะครับ วันนี้ก็มาเล่านิทานให้ฟัง อีกเช่นเคยนะครับ นิทานวันนี้ชื่อเรื่อง กระจกเงามหัศจรรย์ จากหนังสือเทพนิยายโจนส์นะครับเขาบอกว่าเป็นสุดยอดเทพนิยายและนิยายแฟนตาซีแห่งศตวรรษที่ 21 นะครับ เขียนโดยเทอร์รี่ โจนส์ภาพประกอบโดยไมเคิล โฟร์แมนนะฮะ โอเค ครั้งหนึ่ง ผู้วิเศษคนหนึ่งได้ประดิษฐ์กระจกเงามหัศจรรย์ขึ้นมา ในกระจกซึ่งจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมองดูดีกว่าที่มันเป็นจริง มันจะทำให้ผู้ชายซึ่งมีหน้าตาอัปลักษณ์มองดูสง่า และทำให้ผู้หญิงที่มีหน้าตาธรรมดาธรรมดามองดูงดงาม ด้วยกระจกเงาบานนี้ ฉันจะทำให้คนมากมายมีความสุข ผู้วิเศษรำพึงรำพันกับตนเอง แล้วเขาก็เดินทางเข้าไปในเมืองใหญ่ และป่าวร้องประกาศสิ่งประดิษฐ์ของตนต่อหน้าสาธารณชน เป็นเรื่องปกติที่คนทั้งหลายจะกระตือรือร้นอยากเห็นตัวเองสง่างามและสวยกว่าที่เขาเป็นจริง พวกเขาจึงพากันเข้าแถวยาวเหยียดเพื่อมาส่องกระจกเงามหัศจรรย์ ผู้วิเศษถูมือและพูดว่า ฉันจะไม่เพียงแต่ทำให้ผู้คนมีความสุขเท่านั้น หากแต่ว่ายังจะหาโชคลาภให้กับตัวเองด้วย แต่ก่อนที่เขาจะทันให้ใครสักคนได้ส่องกระจกมหัศจรรย์ เรื่องที่โชคร้ายที่สุดก็บังเกิดขึ้น บังเอิญว่าพระราชาผู้ปกครองประเทศนั้น ซึ่งได้สมรสกับราชินีผู้มีอารมณ์ร้าย เห็นแก่ตัว อีกทั้งยังโหดร้าย ถึงกระนั้น พระราชาก็ยอมทนกับอุปนิสัย เลวร้ายทั้งหลายของนาง เพราะนางเป็นหญิงสาวที่งดงามมาก แต่ก็บังเอิญว่า นางยังเป็นคนไร้สาระอย่างที่สุดอีกด้วย ดังนั้นเมื่อได้ยินเรื่องราวที่เกี่ยวกับกระจกมหัศจรรย์ นางก็ไม่อาจอดใจรอและอยากได้มาถือไว้ในมือก่อนใครอื่น แต่ว่าที่รัก พระราชาพูดกับนาง เธอก็รู้ดีว่าเธอเป็นหญิงสาวผู้งดงามที่สุดในดินแดนนี้ และฉันเองก็รู้ดี เพราะฉันสาะหาไปทั่วอาณาจักร และไม่พบใครอื่นที่มีรูปลักษณ์เทียบเทียมเธอ นั่นคือเหตุผลที่ฉันสมรสกับเธอ แต่ราชินีตอบกลับมาว่า ฉันจะต้องดูให้ได้ เมื่อส่องดูในกระจกเงามหัศจรรย์นั่นแล้ว ฉันจะสวยขึ้นกว่านี้เพียงใด และนางก็ไม่อาจพึงพอใจต่อสิ่งใด นอกจากจะได้ส่องกระจกมหัศจรรย์เป็นคนแรก ดังนั้นพระราชาจึงมีคำสั่งให้ผู้วิเศษเข้าเฝ้า อีกทั้งกำชับอย่างเข้มงวดว่า เขาจะให้ใครส่องกระจกบานนั้นก่อนไม่ได้ จนกว่าจะได้ให้ราชินีภาวนาชมก่อน และผู้วิเศษก็เดินเข้ามาในห้องประชุมด้วยความหวาดหวั่น ราชินีผู้ยิ่งใหญ่ เขากล่าวพร้อมโค้งคำนับอย่างนอบน้อม ในดินแดนนี้พระองค์คือผู้งดงาม โดยปราศจากใครมาเทียบได้ เวลานี้ไม่มีผู้ใดจะงดงามยิ่งไปกว่าพระองค์แล้ว ข้าวิงวอนพระองค์ว่าโปรดอย่าส่องกระจกมหัศจรรย์ของข้าเลย แต่ราชินีไม่อาจระงับความต้องการที่จะต้องที่อยากส่องดูเงาตัวเองในกระจกได้ จึงพูดว่า เอากระจกนั่นมาให้ข้าเดี๋ยวนี้ข้าจะต้องส่องดูว่าเมื่อข้าสวยกว่าที่เป็นจริงแล้วจะเป็นอย่างไร โอ้ ผู้วิเศษว่า ข้าประดิษฐ์กระจกเงานี้ขึ้นมาสำหรับผู้ที่มีโชคน้อยในเรื่องรูปลักษณ์เพื่อให้ความหวังแก่พวกเขาว่าพวกเขาอาจจะเป็นอย่างไรได้บ้าง เอามาให้ข้าดู ราชินีภาวนาสั่งมิเช่นนั้นข้าจะสั่งประหารเจ้าตรงนั้น ผู้วิเศษจึงมองเห็นว่าตนไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องยื่นกระจกเงามหัศจรรย์ให้กับราชินี ดังนั้นเขาจึงหยิบกล่องพิเศษซึ่งใส่กุญแจไว้ออกมา แต่เขาก็ทำไปด้วยความรู้สึกลำบากใจยิ่งนัก เขาหยิบลูกกุญแจซึ่งผูกไว้ที่เอวออกมา แล้วไขเปิดกล่อง บรรดาข้าราชสำนักพากันมุงเข้ามาล้อม แต่พระราชาสั่งให้พวกเขาถอยห่างออกไป และผู้วิเศษก็ถือกล่องใบนั้นเข้าไปใกล้ๆบัลลังก์ เขายกฝากล่องขึ้น และราชินีมองดูข้างในนั้น นางมองเห็นกระจกมหัศจรรย์ซึ่งวางคว่ำเอาไว้ พระองค์ ผู้วิเศษกล่าว ข้าเกรงว่าเมื่อพระองค์ส่องกระจกมหัศจรรย์ของข้าแล้วจะปรากฏสิ่งชั่วร้ายออกมา เงียบเถอะ ราชินีตวาดและคว้ากระจก และยกขึ้นมาตรงหน้า นี่คือรูปราชินีตอนนั้นนะ ผู้วิเศษสมขาวได้แหละแน่ มันก็พ่อมดอ๋อก็คือพ่อมดนั่นแหละ นางนิ่งเงียบไปชั่วขณะทั้งไม่ขยับตัวหรือแม้แต่หายใจ นางรู้สึกวิงเวียนกับเงาของตนเอง หากก่อนหน้านี้ดวงตาของนางเคยเป็นสีเข้มและดูลี้ลับ เวลานี้มันก็ดูเหมือนแอ่งลึกแห่งยามเที่ยงคืนสองแอ่ง หากแก้มของนางเคยสดใสราวกลีบกุหลาบ เวลานี้มันก็เหมือนหิมะที่ชโลมด้วยแสงตะวันยามรุ่งอรุณ และหากดวงหน้าของนางเคยมีรูปลักษณ์งดงาม ถึงเวลานี้มันก็สมบูรณ์กระทั่งทำให้ผู้ใดที่ได้เห็นวิญญาณแทบจะถูกฉุดออกจากร่าง ดวงตาของนางชื่นชมกับภาพที่อยู่ตรงหน้า นานราวชั่วชีวิต และทุกคนที่อยู่ในวังต่างก็รอคอยด้วยลมหายใจแผ่วเบา ในที่สุดพระราชาจึงพูดขึ้นว่า ที่รักเธอเห็นอะไรในนั้นเหรอ พระองค์ถาม ราชินีจึงค่อยๆได้สติกลับคืนมา และเมื่อเห็นเช่นนั้น ผู้วิเศษก็ได้แต่ยืนตัวสั่น แล้วก้มตัวลงเบื้องหน้านาง เงาของเธอในกระจกงามขึ้นหรือเปล่า พระราชาถาม ราชินีภาวนารีบซ่อนกระจกเงาไว้ในแขนเสื้อทันใด แล้วมองไปรอบๆห้องพร้อมกับพูดว่า แน่นอนละไม่ได้เป็นเช่นนั้นเลย มันเป็นเพียงกระจกเงาธรรมดาธรรมดาบานหนึ่งเท่านั้น จับเจ้าคนหลอกลวงผู้นี้โยนเข้าไปในห้องขังที่มืดที่สุด ดังนั้น ผู้วิเศษที่น่าสงสารจึงถูกควบคุมตัวลงไปยังห้องขังที่มืดที่สุด ระหว่างนั้นเอง พระราชาหันไปพูดกับราชินีภาวนาว่า บางทีกระจกเงานั่นอาจจะใช้ได้ผลกับฉัน เพราะรูปลักษณ์ของฉันงามน้อยกว่าเธอ ฉันบอกท่านแล้วนี่เป็นเพียงกระจกเงาธรรมดาธรรมดา ราชินีพูดเสียงดัง ฉันจะเอาไว้ใช้ในห้องของฉัน พูดจบนางก็ตรงกลับไปที่ห้องของตนเอง แล้วซ่อนกระจกเงาไว้ในหีบใบใหญ่ ถึงเวลานี้ ข้อเท็จจริงก็คือ ทันทีที่ราชินีภาวนาส่องดูในกระจกมหัศจรรย์และมองเห็นเงาของตนเองงดงามกว่าที่นางเป็น นางก็เกิดความอิจฉาขึ้นมาในทันใด นางไม่อาจทนได้เมื่อคิดว่ายังมีผู้ที่สวยยิ่งกว่านาง แม้นั่นจะเป็นเงาของนางเอง ดังนั้น นางจึงเก็บซ่อนกระจกเงาไว้ ด้วยเจตนาจะไม่ให้ผู้ใดได้ส่องกระจกเงาบานนั้นอีก แต่อย่างไรก็ตาม นางไม่อาจลืมสิ่งที่ตนเห็นในกระจกเงา และแม้จะตั้งเจตนาไว้แล้ว แต่นางก็พบว่าตนเองถูกชักนำเข้าไปหามัน นางจึงแอบย่องเข้าไปในห้อง แล้วส่องดูกระจกมหัศจรรย์บานนั้น ครั้งแล้ว ครั้งเล่า ไม่นานต่อมาในแต่ละวัน นางก็ใช้เวลาอยู่ในห้องนอนตามลำพังคนเดียวนานขึ้น แล้วเพ่งมองแต่กระจกเงา พยายามพิจารณาหาว่าอะไรที่ทำให้เงางดงามกว่าตัวนางเอง เวลาผ่านไปหลายสัปดาห์ ราชินีภาวนาพยายามทำให้ตัวเองเหมือนเงาในกระจกมหัศจรรย์ยิ่งขึ้น แต่แน่นอนละ นั่นย่อมไม่เกิดผลอันใด เพราะไม่ว่านางจะทำให้ตนเองงดงามขึ้นเพียงใด เงาของนางก็ยังสวยกว่า ยิ่งนางพยายามมากเท่าไหร่ นางก็ยิ่งล้มเหลว และยิ่งนางล้มเหลวที่จะงามให้เท่าเงาในกระจก นางก็ยิ่งใช้เวลาเพ่งมองกระจกเงาอยู่ในห้องเพียงลำพังมากขึ้น กระทั่งในที่สุด นางก็แทบไม่ได้ออกมาจากห้องเลย ไม่ออกมาทานอาหาร หรือเต้นรำ หรือเพื่อสนุกสนานรื่นเริงกับคนทั้งหลายในราชสำนัก ระหว่างนั้น พระราชาก็ยิ่งวิตกกังวลกับราชินีมากขึ้นและมากขึ้นทุกที เพราะนางไม่เคยอธิบายให้พระองค์ฟังเลยว่า เหตุใดนางจึงเก็บตัวอยู่แต่ในห้อง นับแต่เช้าจรดค่ำ แต่เมื่อใดที่พระองค์เข้าไปในห้อง นางก็จะรีบเอากระจกมหัศจรรย์ซ่อนไว้อย่างมิดชิด อย่างไรก็ตาม คืนหนึ่งหลังจากที่ราชินีภาวนานั่งเพ่งมองเงาตนเองในกระจกเงาชั่วร้ายมาตลอดทั้งวัน นางก็เผลอหลับไปโดยที่ยังถือกระจกไว้ในมือ บังเอิญว่าหลังจากนั้นสักครู่พระราชาก็เข้ามาในห้องของนาง เพื่อจะจูบราตรีสวัสดิ์กับนาง ซึ่งเป็นสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำเป็นประจำ พระองค์คาดเดามานานแล้วว่ากระจกมหัศจรรย์นั่นคงเป็นสาเหตุแห่งพฤติกรรมประหลาดๆของราชินี และพระองค์ก็ใคร่รู้ใคร่เห็นว่ามันมีความพิเศษอันใด ดังนั้นเมื่อมองเห็นราชินีกำลังหลับสนิทอยู่บนเก้าอี้เอนกาย พร้อมกับถือกระจกมหัศจรรย์อยู่ในมือ พระราชาก็ไม่อาจห้ามใจได้ พระองค์จึงค่อยๆยกกระจกขึ้นมาตรงหน้าราชินี และมองเข้าไป แล้วพระองค์ก็ได้เห็นเงาของราชินีในกระจกมหัศจรรย์เป็นครั้งแรก พระราชาเคยเข้าใจว่าพระองค์ไม่มีวันที่จะพบหญิงใดงดงามยิ่งกว่าราชินีภาวนาของพระองค์แล้ว แต่บัดนี้พระองค์ก็ได้เห็นเงาของใครคนหนึ่งในกระจกซึ่งงดงามเป็น3 เท่า พระองค์ถึงกับร้องอุทานขึ้นมาราวกับถูกทิ่มแทงเข้าตรงหัวใจ และเพราะฉะนั้นเองราชินีจึงรู้สึกตัวตื่นขึ้น และร้องเอะอะด้วยความโกรธ แล้วนางก็เอากระจกฟาดพระราชาโดยแรงกระทั่งพระองค์ล้มลง ทำไมพระองค์จึงมาอ่านมาดูในกระจกเงานี้นางแผดเสียงดวงหน้าบิดเบี้ยวด้วยโทสะ แน่นอนละ ถึงเวลานี้เมื่อพระราชามองดูราชินีซึ่งดวงหน้าบิดเบี้ยวด้วยความโกรธพระองค์ก็คิดว่าราชินีภาวนาเป็นหญิงอัปลักษณ์ที่สุดเมื่อเปรียบกับเงาของนางเอง เหตุใดหล่อนจึงกล้ามาฟาดฉันพระราชาตวาดและพระองค์ก็ก้าวยาวๆออกจากห้องของราชินี และตัดสินใจแน่แล้วว่าจะไม่ยอมอดทนกับอารมณ์เลวร้ายของนางอีกต่อไป นับแต่วันนั้นเป็นต้นมา พระราชาแทบไม่พูดกับราชินีเลย หรือแม้แต่ชำเลืองไปมองนางพระองค์ก็ไม่อาจลืมภาพอันแสนสวยที่ได้เห็นในกระจกเงามหัศจรรย์ ในระหว่างนี้ผู้วิเศษที่น่าสงสารกำลังอ่อนล้าระโหยอยู่ในห้องคุมขังที่มืดที่สุด เขาสาปแช่งตัวเองอยู่ทุกวันที่ประดิษฐ์กระจกมหัศจรรย์ขึ้นมา แต่แล้ววันหนึ่ง ขณะที่เขากำลังอยู่ในความทุกข์ทรมาน ประตูห้องขังก็ถูกกระชากเปิดออก และพระราชาก็ก้าวเข้ามา ผู้วิเศษจึงทรุดกายลงไปแทบเท้าพระองค์และวิงวอนว่า โอ้พระราชาโปรดเมตตาเถิดพระองค์มาปลดปล่อยข้าใช่ไหม พระองค์รู้ดีว่าข้าไม่ได้ทำอะไรผิด เอาละอาจจะเป็นเช่นนั้นพระราชาตอบ แต่หากเจ้าอยากออกไปจากห้องคุมขังก็มีบางสิ่งบางอย่างที่เจ้าจะต้องทำให้ข้า สิ่งใดก็ได้ที่อยู่ในอำนาจของข้าผู้วิเศษรีบบอกถ้าอย่างนั้นก็ดีมาก พระราชาว่า ข้าต้องการให้เจ้าสลับที่ราชินีกับเงาของนางที่อยู่ในกระจกมหัศจรรย์ แต่พระองค์ผู้วิเศษร้องอุทานการกระทำต่อราชินีเช่นนั้นนับเป็นเรื่องโหดร้าย ข้าไม่สนหรอกพระราชาตอบข้าเอือมระอากับความชั่วร้ายความเห็นแก่ตัวและความโหดร้ายของนาง และเวลานี้ เมื่อข้าได้เห็นเงาของนางซึ่งงดงามกว่าที่นางเป็นข้าก็ไม่สบอารมณ์กับรูปร่างหน้าตาของนางอีกต่อไป เจ้าจะสามารถสลับที่ของนางกับกระจกเงาได้ไหม โอ้ผู้วิเศษอุทานอีก หรือนี่เป็นหนทางเดียวที่ข้าจะได้รับอิสรภาพ หากเจ้าไม่สามารถทำได้เจ้าก็ต้องเน่าตายอยู่ในนี้ข้าบอกได้แค่นี้แหละ พระราชากล่าว ถ้าเช่นนั้นข้าทำได้ผู้วิเศษรีบตอบรับแต่เราทั้งสองจะต้องทนทุกข์ทรมานกับผลที่ตามมา พระราชาจึงปล่อยผู้วิเศษออกจากห้องขัง และผู้วิเศษก็ถูกนำตัวไปยังห้องนอนของราชินี ราชินีกำลังยืนอยู่หน้ากระจกเงามหัศจรรย์ดังเช่นเคย พลางจ้องมองเงาของนาง พระองค์ต้องการอะไร นางร้องถามเมื่อเห็นพระราชาเดินเข้าไป เธอปรารถนาที่จะงามเหมือนในกระจกเงานั่นใช่ไหมที่รัก พระราชาถาม และข้าเองก็ปรารถนาอย่างนั้นเช่นกัน พูดจบผู้วิเศษก็หยิบผงเวทมนต์วิเศษเต็มกำมือซัดขึ้นไปในอากาศ และมันก็ตลบกระจายไปทั่วห้องชั่วขณะ กระทั่งมองไม่เห็นอะไร ครั้นเมื่อผงเวทมนต์จางหายไป สิ่งมหัศจรรย์ที่สุดก็บังเกิดขึ้น มีประกายแสงสว่างขึ้น และมีเสียงดังเลื่อนลั่น แล้วทันใดนั้น กระจกมหัศจรรย์ก็ลอยขึ้นในอากาศ หากแต่เงาของราชินียังอยู่ตรงที่เดิม และแล้วกระจกเงาก็หมุนไปในอากาศ 3-4 รอบ ก่อนจะลอยลงมาหาราชินี และนั่นคือความปรารถนาของพระราชา นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เงาอันสวยงามของราชินีภาวนาก็กลายมาเป็นชายาของพระราชา ส่วนราชินีที่แท้จริงก็ถูกคุมขังอยู่ในกระจกเงา แต่ก็เป็นดังที่ผู้วิเศษได้เตือนเอาไว้ว่า พระราชาต้องมีชีวิตอยู่ด้วยความเสียใจกับความเปลี่ยนแปลง เพราะถึงเวลานี้แม้เงาของนางจะเป็นชายาของพระองค์ แต่เงาของราชินีก็เป็นเพียงเงา เมื่อพระราชาสัมผัสผิวกายอันงดงามของนาง พระองค์ก็พบว่ามันเย็นเฉียบเหมือนกับกระจก ยิ่งกว่านั้นไม่ช้าพระองค์ก็พบว่าเงาของราชินีไม่เพียงแต่จะงดงามกว่าราชินีที่แท้จริงเท่านั้น หากยังมีหัวใจที่กระด้างยิ่งกว่า เห็นแก่ตัวยิ่งกว่า และอารมณ์ร้ายยิ่งกว่า และหลายครั้งที่พระองค์ปรารถนาจะให้ผู้วิเศษสลับที่ร่างทั้งสองกลับคืน แต่ผู้วิเศษนั้นได้หลบลี้หนีไปจากประเทศนี้นานแล้ว และเวลานี้เขาก็ต้องดำรงชีพหลบๆซ่อนๆอย่างขมขื่นพร้อมกับสาบานว่า เขาจะไม่มีวันประดิษฐ์กระจกมหัศจรรย์เช่นนั้นขึ้นมาอีก เพราะมันมีแต่จะสร้างเสริมความไร้สาระของบรรดาผู้ซึ่งปกติก็ไร้สาระมากพออยู่แล้ว จบแล้วครับจากเรื่อง The Improving Mirror ที่ชื่อภาษาอังกฤษก็เหมือนแบบกระจกที่ทำให้ดูแล้วแบบอัปเกรดขึ้นนะดูดีขึ้นนะครับ ก็วันนี้ขอจบแค่เรื่องนี้ก่อนละกันแล้วเดี๋ยวคราวหน้าพบกันใหม่กับเรื่องถัดๆไปนะครับ กับผมชิโร่ขอบคุณครับที่รับชม ถ้าชอบกดติดตามได้นะครับ จะอัพเรื่อยๆ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ